เบื้องต้นเนี่ย เก้าไว้ก่อนนะครับเก้าไว้ก่อนแบบไม่หลุดนะอย่างที่อาจารย์เคยพูดนะครับ ถ้าเก้าไม่มา หกก็มาเฮ้ย
เอา
เอานี่นะครับดีดูดีๆฟังไว้เลยครับ บางคนเขาก็ชอบแบบนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องนับเพิ่ม
บางคนเขาก็ชอบแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเก้าไม่มาศูนย์ก็มาสิบหกมีนาเอาแบบไม่หลุดนะ
อ่า ครับ
ถ้าเอาแบบไม่หลุด และเลขวิ่งงวดนี้ เก้ากลับมาแน่นอนครับงวดนี้เด่นมากเก้านี่เด่นจึงคึงเลย ศูนย์ก็มาด้วยฉะนั้นเม็ดเดียวเราก็คือ
เก้าศูนย์
นะผมจะให้ตัวนี้แล้วกันเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด เก้าสองอันนี้คือชุดเต็มเลยนะ
เต็มเลย
แต่เบื้องต้นมีเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด เก้าสอง หกตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
นะครับ
งวดวันที่
ก็เลขวิ่งเก้า ถ้าเก้าไม่มาศูนย์จะมา
วิ่งเก้านะครับ
ครับ
เก้าไม่มาศูนย์มา
ก็เอาแบบไม่หลุดเอาแบบไม่หลุดนะครับเหมือนงวดเมื่อกี้ถ้าเอาแบบไม่หลุดก็คือแปดกับเก้าแต่ถ้าเอาหลุดก็คือแล้วแต่เราเลือกนะครับก็
งวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ส่วนสามตัวตัวแรกเลยเก้าหกศูนย์ครับ
สาม
ก็อีกตัวหนึ่งก็คงเป็นเก้าหกแปด
เก้า
เก้าหก
เก้าหกแปด
แปด
เก้าหก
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 แปด
ศูนย์กับเก้า
ศูนย์แล้วก็เก้าหกแปด
เก้าหกศูนย์เก้าหกแปดนะครับสามตัวนะ
หกแปดนะครับทุกคน
ก็ประมาณนี้นะในเบื้องต้นที่ผมนะครับเนาะซื้อแบบนี้เลยต้องมีแปดสองนะครับ
ครับ งวด สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เพราะว่ามันมีสาม แล้ว ซื้อแต่เลขเดียว ซื้อเลขเดียวไม่ใช่ว่านี่นะ
หลังจากที่เรา
มัน
อาจารย์จะ
ลุ้น
ไม่มีเลข
ปล่อยต่อเลยนะครับผมงวดสิบหกมีนาเนาะ
ระทึก รัฐบาลไทยไปแล้วนะครับมารออาจารย์นอตตี้ปล่อยต่อเลยนะครับ
เจ็ดเก้าออกได้เลยเก้าบอลออกกับมันก็ได้ออกเลขทูบนะครับเลขทูบผมก็กลับหัวให้อยู่นะ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม
นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
เลขทูบผมก็กลับหัวให้อยู่นะ
ว่าอาจารย์นอตตี้จะปล่อยเลขอะไรนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับ
ผมโพสต์ก่อนเด้อ
โอ้ยหนุ่มจอ
อาจารย์คิดให้ สดๆเลยนะครับที่หน้าปู่องค์ดำนะครับ
รอก็รอ เลข เราก็กลับนะ ไม่ว่ากันนะครับผมก็ทำงาน
ประทัดอะไร
เลขทูบผมก็กลับหัวให้อยู่นะนะครับ
ต้นมะขามล้มหรือเปล่า ต้นไม้ต้นเดียวอยู่ตรงนี้
แล้วเดี๋ยวผมหา
ต้นหน้าบ้านเขาน่ะ
อืม
หน้าเนี่ยเอาแบบไม่หลุด
งวดนี้นะครับ
งวดหน้าเอาแบบไม่หลุดเลยนะครับ
เอาแบบไม่หลุดเอาแบบไม่หลุดเหมือนงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ผมว่าถ้าเอาแบบไม่หลุดก็คือแปดกับเก้ามันต้องมาตัวหนึ่งถ้าเอาแบบสองตัวน่ะมันจะไม่หลุด แต่ถ้าเอาแบบตัวเดียวก็คืออยู่ที่ว่าเราจะเลือกถูกไหมเราไปเลือกแปดนะครับแต่ว่ามันออก
ยังไม่ได้กดถ่ายเลยนะ
ยังเลย
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าอย่าดราม่าเจ็ดเก้าเราเข้าเลขทูป
ครับ
คนดูไลฟ์สดผมอ่าประมาณห้าแสนนะครับย้อนหลังอ่ะ
เมมจะเต็มก่อน
ไม่อยากคลิปเด็ดเลย
ไปดู นะครับ
เจ็ดเก้า
ผมเขียนให้ด้วย
รอตัว
เราเข้าอยู่ครับ
ตัวเลขก่อน
เจ็ดเก้าแต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงว่าจะถูกกันไหมส่วนตัวอาจารย์ถูกลอตเตอรี่
รอตัวเลข พอตัวเลขมาเมมเต็มไม่ได้เลย
ถ้าว่าสามแปดสองมันออกเลขล่างมันต้องมีคนถูกลอตเตอรี่แหละนะครับ
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่เสียแต่ว่าก็ในแอปผมได้เงินไปหาหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ว่าข้างนอกนี่บนยังจากใบนะครับเนาะอ่ะส่วนนะครับงวดหน้านะครับอาจารย์คิดแบบคร่าวๆนะ งวดหน้านี่
งวดหน้าครับ
เก้านี่มา นะครับ
เอาเก้า
อ่านี่แหละ
อ่ะ
มาอีก
ครับเก้า
เอาเงี้ย
แล้วนะครับ
มาเลยครับเอาเลยใส่เลย
งวดหน้าสิบหกมีนา ถ้าเก้าเอาแบบไม่หลุดนะครับเป็นแนวทางเนอะเป็นแนวทางความคิดของอาจารย์เอาแบบไม่หลุดตามสถิติตามการวิเคราะห์ เก้ากับศูนย์ มีตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนเอาแบบไม่หลุดนะเหมือนงวดเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าแปดไม่มาตัวไหนจะมาก็เก้าจะมา
เก้ากับศูนย์นะครับ
ครับ
ถ้างวดหน้าเก้าไม่มาศูนย์จะมาแต่ว่าเราจะเลือกตัวแรกเสมอก็คือเก้า
ครับ
งวดหน้า มันเด่นทั้งคู่เลยแต่ว่าผมฟันไปที่เก้านะครับ
อืม
สิบหกมีนาก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะงวดนี้อย่าเพิ่งดราม่า
เก้าอ๋อนะครับมาแล้ว
เลขทูปเฮาเข่าเจ็ดเก้านะครับเนาะอ่าหลายคนก็จะว่าเออ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับ
มันมาแต่ใส่มันมีอยู่แล้วนะครับเลขทูปผมกลับหัวแล้วผมเขียนลงให้ประเด็นไม่ใช่ว่ากลับผมเขียนให้นะครับที่ผมวิเคราะห์เลขทูปนะครับเนี่ยคนก็ขอบคุณมากแต่ประโยชน์แต่ว่าวันนี้เชื่อว่า ทุกคนต้องถูกลอตเตอรี่เพราะว่ามันออกเลขไทยเหมือนอาจารย์ก็ยังถูกตั้งสิบสี่ใบห้าหมื่นกว่าบาทแต่ว่ามันเสียกันเพราะเสียกันจะถือประมาณ อ้าวผมคิดว่าห้าสิบใบขึ้น อ่ะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะอ่ะส่วนเลขเจาะนะครับอันนี้เอาแบบคร่าวๆนะเอาแบบ ไม่คิดอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวผมหนึ่งก่อน แต่เก้าเด่นกว่านะเก้ากับศูนย์ว่าหน้าเนี่ย ก็เอาแบบที่ผมพูดว่าแบบไม่หลุดนี่เก้ากับศูนย์นี่เห็นตัวหนึ่งแน่นอนเห็นตัวหนึ่งเหมือนงวดเมื่อกี้แปดก็จริงแต่ว่าผมก็บอกว่าถ้าแปดไม่มาเก้าจะมาแล้วปีนี้ปีของปู่ครับเก้าไหลแน่นอนผมว่าเก้าต้องไหลแล้ว
เนอะทุกงวดเลยอ่ะ
อืม
สี่งวดแล้ว
สี่งวดแล้วปีของปู่ถ้าเอาเงี้ยพี่อ๋อถ้าเรากลับไปเล่นแบบที่ผมเคยพูดว่าปีนี้เป็นปีงูใหญ่แล้วก็เก้าจะมาทั้งปีถ้าผมเอาแต่เก้าทุกงวดอ่ะก็ถูกกันแล้ว
ครับ
ผมแม่งหลายใจ อ่าผมแม่งเขผมอยากได้แปดด้วยแหละแต่ว่าเลขก็เข้าเลขทูปมันมันดีใจได้ไม่สุดหรอกเพราะว่าคนไม่ได้ไปซื้อเลขทูปส่วนมากคนจะมาซื้อเลขเน้นเราเลขทูปก็ผมเพิ่งเขียนเจ็ดเก้าให้เมื่อคืนเองนะครับอืม
ครับ
งวดหน้าก็จะมีเก้านะครับอ่ะมีเก้าอะไรบ้างเอาแบบเดี๋ยวผมคิดก่อนเด้อ เจ๊กุ้งข่อยเป็นล้มเหรอ นั่นมันคือมาวนตะเก่าแปลกแท้ เอาหนีแน่นะ เจ็ดบวกหัวเกยสิบสามมันบอก
สาม
ใช่
รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะทุกคน ตอนนี้อาจารย์กำลังคิดให้อยู่นะ
เบื้องต้นเนี่ย เก้าไว้ก่อนนะครับเก้าไว้ก่อน
ต้นเก้า
ส่วนชุดเจาะนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนผมลืมครับ เดี๋ยวนะพี่น้องหาก่อน เชียร์เซลเลย แบบไม่หลุดนะอย่างที่อาจารย์เคยพูดนะครับ ถ้าเก้าไม่มา หกก็มาเฮ้ย
เอา
เอานี่นะครับดีดูดีๆฟังไว้เลยครับเด้อบางคนเขาก็ชอบแบบนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องนับเพิ่ม
บางคนเขาก็ชอบแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเก้าไม่มาศูนย์ก็มาสิบหกมีนาเอาแบบไม่หลุดนะ
อ่า ครับ
ถ้าเอาแบบไม่หลุด และเลขวิ่งงวดนี้ เก้ากลับมาแน่นอนครับงวดนี้เด่นมากเก้านี่เด่นจึงคึงเลยศูนย์ก็มาด้วยฉะนั้นเม็ดเดียวเราก็คือ
เก้าศูนย์
นะผมจะให้ตัวนี้แล้วกันเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์
เก้าหก
เก้าหกเก้าศูนย์ หกศูนย์
เก้าศูนย์หกศูนย์
เก้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับ
อ่า
เก้า
อีก
ท่านผู้ชม
หกเก้าศูนย์หกศูนย์
ตัวหนึ่งก็คือ
เก้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์
อืมตัวหนึ่งเนี่ยมันต้อง
เก้าหกเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับทุกคน
เอา เลือกระหว่างห้ากับแปด
เดี๋ยวรอสามตัวนะ
ออกมาทั้งสองกันแล้ว
โอ้มันจะเยอะนะ
เป็นอาจารย์เสียมมันเนาะ
เด่นเก้า
ยังเข่าจนได้เห็นไหมล่ะ
รองศูนย์นะครับทุกคนงวดนี้สำหรับ
เออเอาเอาปล่อยแบบ
เออ
เอาปล่อยแบบใหญ่ๆไปก่อนเนาะ
เลขวิ่งนะ
ครับ
อืม ปล่อยจนก็สีเข่าขึ้นกันล่ะ
เอาเอามันยังอาจารย์เสียมมันเนาะ
เอาแม่ทุกตัวแล้วแต่ว่างวดนี้เราก็เข้าเลขทูบอยู่แต่
เหมือนอาจารย์แซม
ครับ
ว่าที่ผมไม่ค่อยไปพูดถึงคือมัน มันเยอะไปเดี๋ยวแล้วมันจะโดนด่านะครับแต่ว่าเลขเราก็เข้าทูบอยู่นะผมเขียนให้ด้วยเจ็ดเก้าไปดูไลฟ์เอานะครับทีเนี้ย
เขาเรียกว่ารัก รักพี่เสียดายน้อง
เอาแบบใหญ่ๆก่อนเนาะเก้าหก เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด เก้าสองอันนี้คือชุดเต็มเลยนะ
เต็มเลย
อ่าชุดเต็ม
หกชุด
หกชุดชุดเต็มนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะจะเยอะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะตัดให้เดี๋ยวผมจะตัดให้แต่เบื้องต้นมีเก้าหก
หกชุดเลยนะครับตอนนี้
เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด เก้าสอง หกตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
นะครับ
งวดวันที่
ก็เลขวิ่งเก้า ถ้าเก้าไม่มาศูนย์จะมา
วิ่งเก้านะครับ
ครับ
เก้าไม่มาศูนย์มา
ก็เอาแบบไม่หลุดเอาแบบไม่หลุดนะครับเหมือนงวดเมื่อกี้ถ้าเอาแบบไม่หลุดก็คือแปดกับเก้าแต่ถ้าเอาหลุดก็คือแล้วแต่เราเลือกนะครับก็
งวดวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ส่วนสามตัวตัวแรกเลยเก้าหกศูนย์ครับ อืม
สามตัวเลยครับเด้อเก้าหกศูนย์
สามตัวเก้าหกศูนย์นะครับท่านผู้ชม
ตัวเลขเก้าหกศูนย์ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้มันไม่ชัวร์นะเดี๋ยวผมไปขอคิดอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้ตัดสินใจนะครับจะได้ตัดสินใจเพราะว่าตอนนี้มันมันยังมั่วอยู่
ครับ
<laughs> เออยังยังยังคำนวณมั่วอยู่นะครับเนาะก็อีกตัวหนึ่งก็คง
เก้าหกศูนย์นะครับสามตัวตัวแรก
เก้า
เป็นเก้าหกแปด
เก้าหก
เก้าหกแปด
แปด
เก้าหก
เก้า
เก้าหก
แปด
หกศูนย์แล้วก็เก้า
ศูนย์กับเก้า
เก้าหก
หกแปด
หกแปดนะครับทุกคน
ศูนย์เก้าหกแปดนะครับสามตัวนะครับ
ก็ประมาณนี้นะในเบื้องต้นนะครับเนาะส่วน
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ส่วน อ่ามันก็ยังเยอะอยู่นะครับตอนนี้ อืม
ยังกระจายอยู่เนาะ
มันมันกระจายอยู่พี่อ๋อมัน
รักพี่เสียดายน้อง
เออมันมันคือมันไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหน นะแต่ว่าถ้าเก้าหกนี่เดี๋ยวผมไปวิเคราะห์ดูก่อนถ้าเก้าหกมันมันไม่เด่นผมอาจจะเปลี่ยนเป็น ตัวอื่นก็ได้นะครับเนาะอาจจะเปลี่ยนเม็ดเดียวเป็นตัวอื่นนะครับเบื้องต้นตัวที่เด่นๆเลยนะครับก็คือผมว่าเก้าแปดน่ะเด่นสุด
ครับ
อืม แต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูไปดูก่อนแล้วกันเอาอันนี้เอาแบบเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปด่วนสรุปแล้วกันเพราะว่า อ่ามันเป็นเพียงการวิเคราะห์คำนวณแบบคร่าวๆก็คงเป็นเก้าอ่ะเลขวิ่งก็คงเป็นเก้ากับศูนย์แต่ว่าเรียกเลือกเก้าแล้วกันนะครับ
ครับ เด่นคือเก้า
เลือกไปที่เก้านะครับอืมส่วนอ้าวคือพ่ออาจารย์ไอติมแล้วมันนี่
อืม
แล้วเนี่ยมูจีคุ้ยเลย
<laughs>
สี่ป่ะให้สี่
สี่สี่สี่
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเห็นเล่าอยู่อาจารย์ไอติมนะครับเลยมูจีคุ้ยแล้ววันนี้ดิซีบอมาเอาอาจารย์น็อตไปมุดน้ำก็ได้เด้อเพราะว่าอาจารย์
ครับ
ใครอยากได้ลาวก็รอดู
น็อตกับแปดเขาปลาแต่ว่าคือยังว่าล่ะ
แก้มือแก้มือ
ผมก็พูดอยู่เนาะว่าถ้าเก้าไอ้แปดไม่มาเก้ามางวดนี้เหมือนกันเอาแบบไม่หลุดก็คือถ้าเก้าไม่มาศูนย์จะมาแต่ว่า
เก้าก็ต้องมา เอานะครับ
ผมเลือกเก้าแต่เก้าเด่นกว่างวดนี้ผมคิดว่ากลับมาแต่ว่างวดนี้เราทวงมาได้แค่เลขทูบอ่ะเจ็ดเก้าอ่ะนะครับอืมส่วนตอนนี้ผมเลขเลือกเลขเม็ดเดียวไม่ได้พี่อ๋อผมคิดว่าอืมเก้าแปดกับเก้าสองนี่จะเด่นสุดเด้อในในในชุดนี้เด้อ
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสอง
นะเพราะว่ามันมีหกตัวนู่น
เด่นที่สุดนะครับ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวมือแรงขอ
ทุกคนเลย
ก็ไปวิเคราะห์ก่อน
งวดประจำวันที่สิบหก
นะครับเนาะแต่เบื้องต้นก็เก้าแปดกับเก้าสองจะเด่นสุดนะอ่านี่แหละเป็นงวดนี้แล้วกันเป็นงวดนี้แล้วกันนะครับก็เก้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้านะครับเนาะขอให้มีเก้าแล้วก็ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นห้าแสนเปอร์เซ็นต์สำหรับความคิดผมคนเดียวนะครับห้าแสนเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าเสียดายว่ะงวดเมื่อกี้อย่างที่บอกใจหนึ่งผมอยากได้เก้าเห็นไหมผมก็ไปเลือกแปดเหมือนเดิม
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อืม
รออาจารย์ค่อยรอ
รักพี่เสียดายน้อง
อืมสุดท้ายมัน
ชอบตัวไหนก็
เราเราเน้นอะไรนะแปดเก้ามันออกเจ็ดเก้าอ่ะคิดดูดิแต่ว่าเจ็ดเก้าอย่างที่บอกก่อนคลิปผมพูดก่อนเลขออกใช่ไหมว่าผมได้เลขวงในมา
อืม
มีแปดห้ามีแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้ามันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนแต่ว่าตอนลูกบอลมีปัญหาเราก็ได้ล่างอยู่นี่สามแปดสองอยู่ก็แต่ว่าเบื้องต้นก็ถูกลอตเตอรี่ผมว่าต้องมีคนถูกอยู่แล้วลอตเตอรี่เพราะว่ามันลงล่างนะครับ
ครับ ถูกครับ